ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เสิร์ฟ Channel
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะเข้าสู่วงการ Tpop นั่นเอง
ใช่แล้ว
อ่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าวงการ Tpop ของเราเนี่ยมีใครกันบ้าง
คือถ้าเป็นรุ่นพี่เนี่ยก็ต้องแบบว่า เออสมัยพี่เนี่ยมันจะเป็นแบบกามิกาเซ่เป็นหลักเอ
โอ้ ย
อ
กะใจไม่แค่นั้น
ถ้าเป็น เออ ถ้าเป็น Tpop อะถ้าเกิดพี่ชอบก็จะแบบอะโฟร์มดหนึ่งเฟฟางแก้วหนึ
อ่ะผมมาหนึ่ง เออมาละ
่ง
แม่
หนึ่งนี่กดจ้ำอีกหนึ่ง
เออ ต้องถามว่าพวกเราล่ะ พวกเรา
เอาของเอายุคปาล์มดีกว่าปาล์มเด็กสุดในนี้
เออ
อ๋อ เอ็กไอ
เออ
เอส ก็ทันเอ้ยบอยแบนด์ไงเป็นดูโอ
โอ้ยก็เก่าอยู่เคลติกยังไงก็ต้องรู้จัก
ก็
ว้า
โอโม
ว
โอ้ยเรื่องผู้ชายเนี่ยพวกเราถนัดกันใช่
มันรุ่นอะเนาะ
ใช่
นะ
คือแค่เห็นปกก็คลิกเข้าไปดูละเออ
เออ
และตอนนี้ค่ะ Tpop ของเราก็กลับมาดันวงการนะครับ
มีเด็กรุ่นใหม่
รุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะมากขึ้นนะคะ
มากขึ้น อ้าอย่าบอกนะวงที่ฉันชอบยังไง
วงอะไร
วงอะไรอ่ะ
วงอะไรโฟอะไรเดี๋ยวเราพูดสิวงที่ชอบ
วง
วง
วงอะ
วง
อะอะ
ตัวเอนำหน้าตัวเอนำหน้า ATLAS ไง
อะเอออะเออเออเออ
เออ
อะชอบใครที่สุดใน ATLAS
ไว้
คือเราจะไปพูดก็ไม่ได้เนาะเพราะน้องเขาอายุน้อยกว่าเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เอาถือว่าปลาบปลื้มละกันเนี้ย
เออแค่เราแค่เราชอบ
ใช่
อยากไม่เขินนะ
คือชอบเป็นการส่วนตัวน้องน่ารักคือน้องเออร์วิน
เออ
เออ
ชอบแท็
แพท
เอ้ย
อ๋อแบบน่ารักน่ารักแบบหนุ่มเกาหลีเอาเกาหลีนิดนิด
หนุ่มเกาหลีนิดแก้วนิดนึง
จำหน้าเขาได้ปะเนี่ย
เฮ้ยบูลลี่นะคะ
หนูชอบเจ็ดพี่เจ็ดคนเดียวเท่านั้น
แล้วทำไมเราต้องยิ้มกุ้มกิ่มอะไรขนาดนี้งง
โอ้เขินมากหนูตั้งหน้าจอคอมมันเป็นรูปพี่เจษด้วย
หน้าแดงอ่ะ ว้าย
เออ
มีกำลังใจทำงานทุกวัน
คือเจ็ตที่ว่านี่คือหมายถึงเครื่องบินเจ็ตนะคะไม่ใช่
ก็นะคะ ATLAS ของเรานะคะก็เพิ่งจะปล่อยเพลงออกมาเลยก็พวกเรานะคะก็เป็นติ่งขนาดนี้ต้องรีวิวอยู่แล้วก็จะว่าเออ
เออ
ถูก
ต้องมาดูอยู่แล้วว่าเพลงน้องเป็นยังไงบ้างที่ที่ผ่านมาก็คือ
ใช่
หล่อดีเพลงเพราะเต้นเก่งโซแอลเป็นวงที่เต้นเก่งมาก
จริง เอาจริงเทียบเท่ากับเกาหลีได้นะ
ก่อนที่เราจะไปดูเพลงใหม่นะคะก็เดี๋ยวหนูขอกินยาแป๊บนึงเพราะว่าหนูต้องกินยาทุกวัน
ทำไมอะหนูเป็นอะไรอะลูก
มันเป็นแบบวิตามินอะไรอย่างงี้มันต้องแบบนิดนึง
อ๋
เสริม
เนาะ
อมันคือ
สร้าง
ใช่
วิตามินที่ช่วยเรื่อง
เป็นวิตามินซีกับซิงค์นะช่วยเรื่องแบบหน้าหน้าใสๆแล้วก็ผิวอะไรอย่างงี้นิดนึง
อ่า
เพลงชื่อว่า I Got the Magic
ว้าว
เพราะว่าคอนเซ็ปต์เขาต้องมาแบบว่าเวทมนต์แน่เลย
เวทมนต์แน่เลย
เออ
ฉันชอบอะไรอย่างงี้มากเลยฉัน
เออเลิศอะไปลองดู อะไรอะนางแมวเหรอ
อืม
ยูสวัส
นางเสือ
มันเหมือนไอ้นี่มันเหมือนเออมันเหมือนถ้ำเสืออะไรอย่างเงี้ย
วิ
อู้
อู้
คือเนี่ยมันเวอร์เกินแล้วถอดอะไรขนาดนั้นน่ะ
สู อุ้ยมีความไอ้นี่ปะ
เหมือน
อุ้ยใครอ่ะ
ไอ้นี่ไงเหมือนไอ้นี่สนามเด็กเล่น
ไม่ใช่
ไอ้น่าสวนสวนสนุกเออ
สวนสนุก ไอ้พวกนี้เหมือนนักมายากลไง
เออเออ
อุ้ยสวย
อุ้ย อุ้ย เมคอัพดีมากอุ้ย
จูเนียร์เกินอ่ะ
อุ้ยผมผมน่ารัก
จูเนียร์เกิน
คือ อุ้ย
น้องน่ารักมากอุ้ยไหนไหนไหน
อุ้ย
ไหนมันนักมายากลมาก
ใน ไม่ใช่ดูเปลี่ยนลุคไปเลยอะพอมันเป็นอันนั้นอะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยพี่นั่นน่ะ
พี่เจษหนู
ทำไมมันแบบ แฟนหนูหล่อไหมลูก
หล่อมาก
เอามา
เนี่ยมันเวอร์เกินอ่ะ
ใจร้าย
ร้อนว่ะอุ้ยน่ารัก
นี่ไง แพทโอ้น้อยชอบชุดน้องแพทอ่ะน่ารัก
ดูแบบเกาหลีปะเกาหลีเกาใจอ่ะ
อืม
ตุ้ยนุ้ยอ่ะ
น่ารัก
ละมุนสุดๆว้าวไฟเยอร์ ว้ายพ่นไฟ เออร์วินคือแบบถึงเพลงอย่างเดียวเลยเออร์วินนะ อุ้ยดูดูสีหน้าเขาสิฉันจินตนาการไปไกลมาก
อย่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
อุ้ยอุ้ยมีสี่แขน ว้าย
อ๋อ น้อง
อุ้ย จุบอะไรอ่ะ
นี่ไงเสกไง
อุ้ย
เพชรเพชร
เออเสกหินให้เป็นเพชร
เออ อุ้ย
อ๋อ
จนเขามีกระชากโซ่ เขากระชากโซ่ลูก เราไปเป็นคนให้เขามาว้าย หล่อมากช็อตเมื่อกี้ตายได้นะกูตายได้แล้วเมื่อกี้
เราใจกู
ช็อตนี้ก็ตายได้เหมือนกันเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยชุดเหรอใช่เหรอเมื่อกี้
อุ้ยชอบวันนี้ชอบวันนี้เออ
มันมันเหมือนไพ่อ่ะ
เออ
ว้ายนี่ไงเขาเป็นมนุษย์อย่างเงือกเงือก
ไอ้นี่ เออเงือก <laughs> หายใจตรง
เออ อุ้ยหล่ออ่ะคือหล่ออ่ะ
ไหน ไหนหล่อขึ้นเยอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้โหท่าเต้นแบบ
คือ
โอ้ย
อุ้ย
ท่าเต้นมันเกินอ่ะแบบ
ถ้าเดาเมื่อกี้
โคบ โคบยากเวอร์ เออ
อ้าวเป็นไง ว้าว
แต่บ้าป่าตายพี่เจษมาอย่างเงี้ย
โอ้อุ้ยเขาเป็นนกเปล่าแบบ
มันจะมีแต่ละคนก็จะมี character คนละแบบ
เออโอ้ยน่ารักกี่นิ้ววะ
ไม่รู้ประมาณนี้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
สามมันมีสาม
สี่สาม
นี่หรอ
ที่คลิปนี้อาจจะมีเสียงวีดวายโวตนะคะ
เรียนก่อน
อืม
เดี๋ยวจะขึ้นคำเตือนไว้ว่า
จะให้พูดแต่
ลด
ให้ลด
เบา
เสียง
เสียง
ๆเพราะว่ามองแต่ผู้ชาย
คือมันทัชใจเกินไปนะ เอางี้ดีกว่า เราชอบซีนไหนก่อน
เออจะบอกว่าข้อหนูนะคือหนูขอโทษพี่เจษที่พอตอนเปิดเพลงมาหนูไม่ได้มองเลย
เพราะตอนเปิดเพลงมันจึ้ง
เพราะว่าพอมา
มองใคร
เกิน
จูเนียร์มันเกินมัน
มัน
เออ
มันหมดเก
ดึงดูดสายตา
มันเออ
ินแต่พอหลังจากพี่เจษมาหนูก็มองแต่พี่เจษนะ
เอออะ
เผื่อเขาจะมาดูเผื่อเขาจะผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็
เออ แล้วเขาก็คอมเมนต์ว่า น้องจูนขอบคุณมากนะครับวิ
อู้ตายตายตาย
ลอยนะคะ
ฝาก
ตาย
อย่างเงี้ย
นะคะ ใครถ้าเกิดที่แบบว่า
แท็ก
แท็ก เออ แท็กน้องเออแท็กน้องหาน้องหน่อยนะ
แท็กหาน้องหน่อย
อะ แล้วหนูอะชอบซีนไหน
อ่ะ ซีนที่แบบมันตอนท่อนฮุกอะที่มันมีแบบเนี้ย
อ๋อตอนที่เขาเปลี่ยนชุดอะเหรอ
ที่มันเป็นไพ่อะเออที่มันมีไม่มันมีไพ่
อ๋อ มันเป็นซีนช็อตแบบ
อ๋อมีไพ่เฉยๆใช่ไหม
เออที่แบบวืด
กลางไพ่ฟึบ
ก่อนก่อนเข้าฮุก
อย่างเงี้ย ใช่
เออ
วืดอย่างเงี้ย
รู
ซีนที่พี่ชอบมากที่สุดก็คือจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือน้องเออร์วินของพี่นั่นเอง คือมันมีซีนเดี่ยวของเขาที่แบบว่ามาโผล่ตรงกลางแล้วแบบ
อืม อ่
เนื้อออกปะ
มันเอาใจเราไปเต็มเต็มไง
า นั่นเลย
เออ ที่จริงแล้วต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะองค์รวมองค์รวมเลยนะพี่มอบให้ number one
ใคร
น้องเปิดเก้า
น้องจูเนียร์น้องจูเนียร์
น้องเปิดเก้า
น้องมาคือตายเรียบ
พี่ไม่สามพี่ไม่สามารถบอกได้ว่าน้องคือจูเนียร์จริงๆ เพราะว่าน้องเปิดมาขนาดนั้นนะคะ อีไพ่อ่ะ อีจังหวะไพ่อ่ะ
คือต้องจับตาดูดีๆนะคะ
เอ
อืมตึ๊ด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 
อ คือต้องบอกว่ามันต้องเขาเรียกว่านะท่าเต้นบวกกับ
เออมันดีอ่ะ
เอ่อ ซี จี ที่เขาทำมันต้องแบบ
ใช่ ใช่เหมือนเขาคิดมาแล้วว่าเพลงนี้ถ้าเต้นจะต้องประมาณนี้เพราะว่าจะใช้
งี้เออ
สี่จี ตรงช่วงนี้เออ
เออ
เออ
มีการ
อะไรอย่างเงี้ย
ซีจีดีมากเลยนะ
คิดออกออกมาแล้วว่ามันจะต้องเป็นติดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ใช่ที่จริงแล้วว่าวง Atlas อะมันมาจากอะไรรู้ป่ะ Atlas เนี่ยเขาแปลตรงตัวว่าเป็นนักสำรวจ
อืม
โลกและและดวงดาวอะไรประมาณนี้ทีนี้เขาก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อน้องประมาณว่า
อืม
น้องนี่แหละจะพาพวกเราไปสำรวจ
อ๋
โอ้
เออ
อ
ขึ้นยานเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไมันจะมีเทพของแต่ละคน เหมือนเป็นตัวการ์ตูนหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าข้างหลังมันจะเป็น
เหมือน เออ คือพี่
เป็นรูปรูปวาดอะทุกคน
เป็นรูปใช่เป็นรูปวาด
อืม
เลย
เหมือนเป็นไพ่ เหมือนเป็นไพ่ปะ
เออเออใช่ใช่เหมือนเหมือนเป็นการ์ดไพ่
การ์ดไพ่ ถ้าเกิดทุกคนได้ดูที่มันเป็นฉากหลังที่มันเป็นการ์ดไพ่ของแต่ละบุคคลของน้องๆทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ
อืม
มันก็จะมี character ของน้องอยู่ซึ่งมันก็จะแบ่ง
ใช่
part ออกมาใน เอ็ม วี เพราะฉะนั้นแล้วต้องดูดีๆอย่า
อืม
กระพริบตา
อย่ากระพริบตาแล้วก็อย่าสติแตกเหมือนเรา
แต่สติแตกแบบเรา
ซีนหนึ่งที่พี่ชอบก็คือซีนอะไร ของน้องเจษเนี่ย ซีนแบบฉ่ำมาก
ปึ้ง
ซีนโซ่
ใช่
กระชากมันออกมา
เออสุดๆไปเลย
อยากเป็นโซ่
อุ้ย
เราต้องเป็นคนที่โดนมัดอยู่ในโซ่
ให้เขา
ให้เขาเป็นโซ่
มาประแกะให้เราโอเคได้
ให้เขามาช่วยเอ อเพราะว่า I got that magic ไงเออรับได้เลย
รัดแน่นๆเลยค่ะ
เขินนะล่ะเขินจริง
เขินจริง
แล้วเขาลืมนะจ๊ะเขาลืมนะจ๊ะเขาลืมมาบท
อืมโอ้ยอยู่งั้นนานเลยสิ
ถือว่าการ comeback กลับมาในครั้งนี้ของเขาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ประสบความสำเร็จสุด
เลิศ
เออ
ฉีกฉีกจากเดิมมากเลยนะตอนเด
เออ
ๆอืม
บิวต์อ่ะเออฉีกแบบ
คือคือต้องบอกงี้ว่า
มันมีความโตขึ้นมาเรื่อย
ใช่เหมือนน้องอะเติบโตขึ้นแล้วมันก็มีความ create ของ
ๆอืมอืม
เอ็มวี มากขึ้น
ใช่ก็ Atlas ไงการเดินทางเขาก็พาพวกเราไป
เออ สำรวจไป
หลายๆอย่าง
เอ
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สำรวจของโลกหลายๆโลก
อ
ให้คะแนนเพลงนี้กันดีกว่าว่าเต็มสิบเราให้เท่าไหร่อ่ะเริ่มจากปาล์ม
สิบ
อ่ะอ่ะหนูให้กี่คะแนน
อ่ะสมมตินะหนูเมื่อกี้ที่ดูนะถ้าเป็นคะแนน เอ็ม วี อ่ะหนูให้สิบแต่พอเพลงอ่ะเท่าเท่าที่ฟังมาอะไรเงี้ยมันอาจจะมี
เออ เออ
ช่วงหรือท่อนที่อาจจะยังแบบติดหูลำบากนิดนึงก็อาจจะหักเป็นเหลือเก้าอะไรอย่างงี้นิดนึง
ที่จริงแล้วแค่มีเออร์วินคือพี่ก็ให้สิบอยู่แล้วไม่เอาดีๆเอาดีๆภาพรวมทั้งหมดอ่ะมันค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วประกอบกับด้วยความที่เพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพลงพี่อาจจะให้เท่าจูนอาจจะให้เท่าเก้าเพราะว่าความหมายหรือความเข้าใจของเพลงอ่ะมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่า
อืม อืม
เอ็ม วี หรือว่าตัวน้องๆเองมันดึงเรา
ใช่ดึงให้เราดู
เออมันดึงเราให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เป็นสายเต้นพี่ก็คาดเดาว่าน่าจะประสบความสำเร็จ
อืมใช่
สุดๆไปเลยเออถ้าเกิดมี เอ็ม วี ไหนที่อยากให้เราไป reaction ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะเออ
อืม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสิร์ฟของเราด้วยนะจ๊ะ
แล้วพบกันใหม่ใน
ไง
ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย
I got the magic. Yeah. Magic.